วันนี้เราจะมีมาทำไข่เค็มซิ
แต่ว่าไม่ต้องทำก็เค็มอยู่แล้วนะ
ของใคร
ของพี่ค่ะ
อ๋อ
ของหนูเหรอ ไม่ม
หนูไม่ เอีอ หนูไม่มีอันน่ะ
หนูก็ไปล้างไข่
เดี๋ยวก่อนนะคะ
ไปล้างไข่ก่อน
ได้เลยพ่อ
อัน
แล้วไข่หนูต้องยังไงอ่ะแม่
เฮ้ยไข่มีเหรอ
นี่ไง
อ๋อ แต่ในหัวคือค่อยๆนะ เดี๋ยวมันจะแสบ เดี๋ยวมันจะแสบ
แปดร้อยไหมแปดร้อยไหมแปดร้อยไหม
หมูกดอ่ะ
โอ้ยแปดร้อย
แปดร้อยไป
หักเบา
กำลังแบบเฮ้ยแปดร้อยเลย หนูโกรธนะไม่ไอ้แบบหนูโกรธนะ
ไข่ หนูไม่ได้กด
นั้นโกรธค่ะ
อ๋อ
อย่างเดียว
อุ้ยของหนูของหนู ใกล้ไปไหมครับป้าจุ๋ม
หนูว่าเยอะไปเลย
นิสัยหนูเยอะไปเลยนะป้าจุ๋มบอก
อืม
พูดถึงขนมเขาพูดถึงขนม
อ๋อ
อ่า เกสรเขาเป็นรูปอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก
รูป TikTok เหรอครับ
อ๋อเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เราเรานวดเพื่ออะไรอะคะ
เพื่อให้มันนุ่ม เราปั้นเพื่อ
เวลาเคี้ยวจะได้ติดฟัน
ฮัลโหล
สวัสดีทุกคน มา
<laughs> มามีภูมิวันนี้เราอยู่กันที่บ้านไม้ชายคลองเออ่
บ้านไม้ชายคลองนี
นี่ มาดูกันสิว่าตลาดวิถีคลองเนี่ยมันจะมีอะไรให้เราทำและน่าสนใจบ้างนะจ๊ะ
มา สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ
เข้ามาคุณแม่ก็ทักทายเสียงแจ๋วเลยสวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
จะมาทำไข่เค็มใช่ไหมคะ
เอ้ยรู้ได้ไงคะ
อ๋อ พอดีเจี๊ยบโทรมาบอก
อ่า
อ๋อเหรอคะ คุณแม่เป็นคนสอนพวกหนูสองคนทำเหรอคะ เหรอคะ สวัสดีค่ะ เจนนี่นะคะ แล้วก็ภูมินะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมีมาทำไข่เค็มแล้วก็ปั้นขนมไทยมงคลกันซิ
แต่ว่าไม่ต้องทำก็เค็มอยู่แล้วนะ
ของใคร
ของพี่ค่ะ
อ๋อ
ทำไมล่ะ
ตอนแรกก็บอกว่า
ของหนูเหรอ ไม่ม
หนูไม่ เอี อ หนูไม่มี ซึ่ง
งงมากเลยมาถึงแม่บอกว่าจะทำไข่เค็มเหรอรู้ได้ไงอ่ะอาบน้ำมาแล้วนะ
วันนี้อ่ะ
ดีค่ะ
หนูขอมาสารแหน่ที่นี่ได้ไหมคุณแม่คะ
อ๋อได้ค่ะเชิญเลย
คนนี้คือเป็นกรรม
กรรมการชุมชน
กรรมการชุมชนเหรอคะสวัสดีค่ะเจนนี่กับภูมินะคะคุณแม่ชื่ออะไรคะ
อ๋อ สวัสดีนะครับ
ชื่อป้าไก่ค่ะ
ป้าไก่
ป้าไก่
ป้าติ๋วป้าไก่ป้าติ๋วนะคะป้าคนนี้
สวยจังเลย
สวยโอ้ยขอบคุณค่ะมองหน้าดูคุณแม่มองหน้าคุณแม่มองหน้าคุณหน้าแบบอืม
นี่
สวยจังเซลเซลฟี่
เอ้ยคุณ
อ้าวคุณแม่ป้าป้าไก่เรียกหนูคุณแม่แล้วป้าไก่บอกเซลฟี่ตรงนี้ก่อนไหมคะคุณแม่ แม่จับแก้มจับแก้มแล้วทำไมคะชุชุดหนูยังไงคุณแม่คะ
มันสวยมากเลย
มันสวย
ไม่ตัดผมเหรอ
อะไร เหรอคุณพี่จะชวนตัดผมเหรอ
เออตัดมาแล้วคุณพี่ผมสั้นแล้วอ่ะ
เหรอ ตรงนี้ตัดฟรีใช่ไหมคะนี่อุ้ยมีตัดผมฟรีด้วย
คุณพี่อะเขาจะมาบริการในชุมชนมา
ใช่ เขาบอกว่าเป็นจิตอาสา
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
มาบริการฟรี
เป็นจิตอาสา
ค่ะ
เออตัดเป็นแบบเออคุณพ่อจะเป็นนี้เลยดัง One Direction แล้วคุณพ่อ
ชมได้เลย
เซนมาอีกแล้ว
เอ้ยดูดินี่เอ้ยเดี๋ยวพ่อบอกให้ชมพ่อบ้างพ่อชี้บอกชมพ่อบ้างพ่อก็หล่อเลยนี
นี่่
เป็นตี๋แล้วกลายเป็นหนุ่มตี๋แล้ว
นี่
คุณพ่ออ๋อโอเคใครอยากตัดผมฟรีมานะ ทุกอ่าวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนโอเคสวัสดีค่ะ
ใช่
ลูกค้าประจำเหรอคะ
เขาบอกว่าตาติดตามน้องอยู่
อ๋ออ๋อดูข่าวหนู วันนี้ก็เลยมาอ๋อเป็นข่าวอะไรคะ ข่าวอาชญากรรมหรือข่าวการเมืองคะ
ข่าวอา
ข่าวดาราอู้ดูสีสันบันเทิงชอบดูสีสันบันเทิง โอ้จริงเหรอคะน่ี่เป็นไงมาเจอตัวจริงเหรอ
นี
ตัวจริงน่ารัก
มีความยิ้มแห้งอะไรนะคะ
ตัวจริงน่ารัก
มีความโอ้ยขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
เฮ้ย
ไปอะไรนะคะ คุณพ่อบอกว่า
ทรงนี้หายากคุณพ่อบอกทรงนี้หายาก
หายากนี่หมายถึงทรงผมหรือคนตัดค่ะ หาตัวยาก
ทั้งคนตัดทั้งคนถูกตัดด้วย
อ๋อ
ตัด
ครับ
นี่เดี๋ยวให้พ่อคนนี้เขาสอนไข่เค็ม
อ๋อ
อ๋อเหรอ
พ่อเป็นคนสอนไข่เค็มเหรอฮะ
ของของของพ่อไม่ใช่ไข่เค็ม
แต่
ไข่เป็ดเค็มครับ
อ๋อ
อ๋อไข่พ่อไม่ได้
ไข่เขาไม่ได้เค็ม
ไม่ไม่เค็มไม่เค็มถูกต้อง
เค็ม โอเค ป้าเดี๋ยวไปทำไข่เค็มกัน
ไป
ไป
ไปไหนไปไหนนะพ่อ
เดี๋ยวมานะคะ ทุกคนเรียกหาเดี๋ยวไปทำไข่เค็มก่อนแล้วพ่อก็เลยบอกว่า พ่อเลยบอกว่า
บอกว่าเดี๋ยวเป็ดต้องไปล้างไข่ก่อน
โอ้โหนี่
มา
อยู่กับป้าไก่แล้วกับคุณพ่ออะไรคะ
เอ๊ะ
พ่อเอ๊ะ โอเคทำไข่เค็มเดี๋ยวพ่อเอ๊ะจะมาสอนทำไข่เค็มกันเนาะ
มา ใช่
อันนี้วัสดุ
ไข่เค็มเนี่ยเป็นเป็นการถนอมอาหาร
เกริ่น
ค่ะ
วิธีหนึ่งนะคะ
ส่วนใหญ่เราใช้ไข่ไข่เป็ดไข่ไก่ทำได้ไหมครับ
ไข่เป็ดไข่เป็ด
ดีแล้วที่ถามอย่างนี้
ทำได้
อ่า
ก็คือเป็นคำถามที่ดีเลย
ทำได้
คืออะไรที่เป็นไข่เนี่ยได้ทั้งนั้นทำไมต้องเป็นไข่เก็บไอ้
เก่งมาก
อืม
ไข่เป็ด
ค่ะ
ไข่เป็ดกับไข่ไก่เนี่ยคุณค่าทางอาหาร
อ๋อ
ไม่เหมือนกัน
อ่า คุณค่าทางอาหารมันแบบ
ต่างต่างกันต่างกันไม่ใช่ไม่เหมือนกันต่างกันต่าง
อ่า
ต่างกัน
กัน
ดินสอพองที่จะมาทำไข่เค็ม
ไข่เค็ม เราจะใช้ดินสอพองบดละเอียด
คือเอาอันนี้
บดละเอียด
นะคะ
อ่าค่ะ
อ๋อ
เนี่ยไปไปบด
บดละตอนนี้สิ่งที่จะช่วยทำให้ไข่ไข่เค็มก็คือเกลือ
ไข่เราเค็ม
เกลือนี่ก็มีจะมีหลายประเภทนะเกลือเนี่ย
เกลือ
คือ
เกลือ
เอาเกลือทาเหรอ
การไม่อาบน้ำคือการไม่อาบน้ำไหมถ้าจะทำให้ไข่เราเค็มก็การไม่อาบน้ำ
เอาเกลือ ก็ก็ก็ได้แต่ว่ามันปัญหามันคือ
อ๋อ
แล้วก็เราก็เก็บน้ำเอาไว้เอามาทำไข่เค็มได้
ไม่บอก ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เกลือเราต้องมีชนิดเลือกไหมพ่อ
เออต้องเป็นเกลืออะไรอะ
แล้วแต่เราจะเลือก
ต้องมีเกลืออะไร
เกลือเกลือ
เกลือก็จะมีอยู่
หรอ
ธรรมดาเนี่ยค่ะ
หลายแบบแล้วยังไงต่อมีอะไรอีก
อ่ะ
แล้วก็มีใบเตย
อันนี้คือเป็นพระเอกของของที่นี่ไหมคะ
ใบเตย
นี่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 คือ
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ต้อง
ค่ะ
อ่านี่ก็เอาไปปั่น
เดี๋ยว
ไปปั่น
ใบเตยเอาไปปั่น
ให้ให้ละเอียดอ่าให้ละเอียด
ค่ะ ให้หนูเลือกไปเลยคนละสี่สี่ฟอง
เดี๋ยวเราจะลงมือทำกันแล้ว
อ่า
ค่ะ
โอเค
ใช่ใช่
มา
อันน่ะ
หนูก็ไปล้างไข่
เดี๋ยวก่อนนะคะ
ไปล้างไข่ก่อน
ได้เลยพ่อ
อันเนี้ยป้าไม่ได้อวดเพิ่งเพิ่งไข่เมื่อเช้า
มีสบู่ไหม
จะ
นี้
เพิ่งไข่เมื่อเช้า
ไม่ให้ใช้สบู่
อ่า
เพราะว่าม
แสดงว่าที่นี่มีฟาร์ม
ี มีบ้านเลี้ยงเป็ดอยู่บ้าน
ฟาร์มเป็ด
อ่
อ่
หนึ่งเขาเลี้ยง
อ๋อคนนี้
า
า
ไว้ไว้บริโภค
เขาจะเลี้ยงเป็ดอยู่
หรือว่าเลี้ยงไว้ขายเล็กๆ
อ่า ค่ะอ่
อ๋
น้อยๆ
า
ป้าเพิ่งได้มาสิบฟองเองเมื่อเช้า
อ
แล้วไข่หนูต้องยังไงอ่ะแม่
เฮ้ยไข่มีเหรอ
นี่ไง
อ๋อ
ไม่เมื่อกี้ลงไปเช็ดมือจับมาแล้วมันเลอะ
เออ แล้วดึง
พี่มองอะไรอ่ะ
ไมาแล้วดึงดึงกระโปรงทำไมอ่ะ
เช็ดมือมันเป็นอย่างนี้นี่จ้ะ
อ๋อ
อ่า
เช็ดมือ
on ที่ไหน on ที่ไหนเนี่ยรายการที่ได้
พี่หันมามองเลย
on ที่ไหนเนี่ย
โอเคไปไปล้างไข่
มา
เออ
กัน
ล้างไข่กันค่ะ
โน่นโน่นโน่น
ล้างไข่เป็ดไปล้างไข่
ผู้ชายไม่ต้องพูด เออ
ล้างให้
เป็ด
ไปล้างไข่
สะอาด
กัน
เป็ดกันโอเค
แล้วค่ะ
ค่อยๆนะ เดี๋ยวมันจะล้าว แต่ในหัวคือค่อยๆนะ เดี๋ยวมันจะแสบ เดี๋ยวมันจะแสบ
อ่ะอันแรกเป็น
หนูตักเลยค่ะ
ดินสอพองละเอียดต้องให้ได้แปดร้อย
พอ
อ่
กรัม
ครึ่งหนึ่งอ่ะ
า
แป๊บนึงไล่ทายกันไหมแบบว่า รอบเดียวแล้วได้เท่าไหร่
เออลองลองเดา
อ่า
แปดใบ
ด้วยไป
เฮ้ย
ต้องการ
แปดร้อย
อ่ะเดาก่อน
เลยค่ะ
แปดร้อยไหมแปดร้อยไหมแปดร้อยไหม
หนูกดอ่ะ
โอ้ยแปดร้อย
แปดร้อยไป
หักถ้วยยังหักถ้วยยัง
เบามาก
กำลังบอกเฮ้ยแปดร้อยเลย หนูโกรธนะไม่ไอ้แบบหนูโกรธนะ
หนูไม่ได้กด
นั้นโกรธค่ะ
อ๋อ
เป๊ะ
เอ้ย
ไม่ขาดไม่เกิน
แปดร้อยเป๊ะเก่งมาก
ต่อไปก็
ใบเตยละเอียดสามร้อยกรัม
เกลือก่อนเกลือ
อ่ะ ตักเกลือ
เหลือนี่ลูก
เกลือ
สามร้อยกรัม
อ้าวเมื่อกี้บอกให้หนูตักอะไร
นี่นี่นี่
ไม่พ่อเขาเปลี่ยนให้มาตักเกลือก่อน
เปลี่ยนเป็นตักเกลือเนาะ
เออเกลือ
เดี๋ยวหนูตักสองอย่างเลย เดี๋ยวเกลือเดี๋ยวนี่ด้วย
เออเดี๋ยวหนูสองอย่างเลย
ได้ไม่ต้องเลือก
เออเดี๋ยวช่วยกันทำมาหากินช่วยกันช่วยกันทำมาหากิน
ให้มันจบให้มันจบ อ่ะ
อยากวัดเหรอ
อยากแบบประลองอ่ะ
อ่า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 
อ่าลองเดาอ่าใช้วิธี
อุ้ยโอเค
เอ้ย นิดเดียว นิดเดียวเอาอีกนิดนึง
เป๊ะ
อ๋อเป๊ะเกลือเป๊ะใบเตยต้องเท่าไหร่อ่ะหกร้อยทำไมไม่รอใบเตยก่อนอ่ะ
ไม่เป็นไรให้คลุกเคล้า
ป้ากายบอกให้คลุกไปเลย
เออคุยไว้ก่อน
ก่อน
ใช่เขาบอกให้คลุกเขาไปก่อน
ให้เกลือกับไอ้นั่นมันเข้ากันก่อน
เอาเอานี่ด้วย
เข้ากัน
อ้าวพ่อแล้วไม่บอกภูมิตั้งแต่แรกอะครับพ่อ ว่าพ่อใช้ทัพพี่ได้อ่ะ
เอ้าพ่อ
อ่า ต่อไปใส่ใบเตยแม่แม่
อ่าถ
ใชู่
ก
ปลอบใจว่าไม่เป็นไรนะคะ
แม่มันมันไม่เป็นไรแหละเพราะมันทำไปแล้ว
ไม่ใส่
ได้มาเดี๋ยวเรามา
หยิบ นี่ค่ะ
ทอดไข่เค็มกัน
แผ่แผ่ให้เป็นแผ่น
พอกเลยค่ะหยิบมือถือไข่หนึ่ง
อ่า
อ่า แล้วหนูก็กดเบาๆนะคะ
แล้วก็
ประมาณนี้ได้ไหมคะ
กดเบาๆนะคะ
อ่าหนู
แล้ว
ค่อยๆไล่ไป
หนูทำไปเรื่อยๆ
ก็พอก
ให้รอบ
ลูกเดี๋ยว
อ่า
ลูก
มันยังไงถ้ามันขาดเกินอะไรก็เดี๋ยว
ค่อยๆอ่า
โปะได้ใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไปเกลี่ยมันออกมา
โปะได้
กลิ้งจนเนียนอ่ะ
อ่า
วิ่งให้เดี๋ยวแล้ว
กลิ้งกลิ้งคนไหน QC
สวยงามสวยงามแล้วหนู
สวยงาม
หนูก็วางบนนี้แล้ว
อ่าได้ละ
ได้ไหมของผมก็ได้
วางบนนี้แล้วเออนี่
วาง
ระวัง
เลย
นี่ได้แล้ว
ค่ะ
นี่ไง
แล้วน้อง
ให้ครบสี่ฟองนะจ๊ะ
อ่ะ เรียบร้อยครับ
ได้นี่คือ
สีมีกล้องไหมเนี่ยถ่ายรูปนี่
อืม
ได้ค่ะได้
โอเค
แล้วเดี๋ยวป้าจะบรรจุใส่กล่องให้
โอเค
บรรจุ
แล้ว
อ่ะ
ภ
หนูก็ฝากป้าไว้ตรงนี้หนูไม่ต้องหิ้วไปแล้วเดี๋ยวหนูค่อยมาเอาไป
ัณฑ์
แล้วเดี๋ยวหนูก็ไปล้างมือ
นะคะ หนูจะไปสารแนตรงไหนก็ได้
มาเลยค่ะ
อ๋อโอเค
มาเลยค่ะป้า
แล้วเดี๋ยวป้าแพ็คไว้
พอ
ไก่
ตรง
พอพอหนูสารแหนเสร็จปุ๊บค่อยมารับใช่ไหมคะโอเค
ค่ะตอนกลับแล้วหนูจะได้ไม่ต้องถือเป็นภาระ
อ่า
โอเคค่ะนอกจากไข่เค็มปุ๊บเดี๋ยวเราจะมีปั้นขนมไทยมงคลอีก
หนูจะ ค่ะ
เดี๋ยวเราไปทำขนมไทยมงคลกันต่อจ้า
ไปจ้า
นี่
นี่มาอยู่จุดที่สองของชุมชนเนาะ
ค่ะอยู่กันที่บ้านป้าจุ๋มใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะป้าจุ๋มค่ะป้าจุ๋มป้าจุ๋มสอนปั้นขนมไทยมงค
สวัสดีครับ เออขนมไทย
ล
ค่ะพอทราบไหมว่ามีกี่อย่างเก้าอย่างนะถูกละ
ครับ
อ่าหนูมาหนู
รู้รู้ละ
หนูจริงๆอ่ะหนูว่ามีมากกว่าเก้าใช่ไหมคะ
ขนมไทยมงคลจริงๆอ่ะมีแค่เก้า
มีเก้าอย่างเหรอคะที่เขาบอก
อ๋อ
ใช่นะคะ
เราจะทำผักกากองกันก่อน ซึ่งเป็นขนมไทยที่มีไส้
แต่ไม่ อ่าแต่ของป้าไม่ใช่ไส้พวกนี้ ป้าขอใช้ไส้ที่ป้าทำคือ
อ่ะ
เป็นส่วนตัว
ทองเอกอบแห้ง
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะหยิบไว้อย่างหนึ่งเลย
คนละหนึ่งลูกเหรอคะ
ใช่
อ่า
อ่า โอเค
นี่นี่นี่เอาแอบ
อันนี้จะเป็นเนื้อแป้งเขาคนละหนึ่งชิ้นมีหลากหลายสี
โอ้ยสีอะไรหนูเอาสีชมพู
อ่า
เนี่ย
อ่าโอเคนะคะ
อุ้ยอุ้ยนี่ตัวอย่างแบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะเรียบร้อยแล้ว
แค่เห็นก็ยากแล้วอะครับประจุ
นี่ นี่
ไม่ยากค่ะไม่ยาก
ป้าจุ๋มอ่ะโอ้ย
งานฝีมือแค่เห็นก็ยากแล้ว
ถ้าหนูทำออกมาแล้วสวยกว่าป้าจุ๋มทำไงคะเนี่ย อยู่ครับอยู่นี่เลยเหรอครับป้าจุ๋มบอกให้อยู่นี่เลย มาขั้นตอนการทำคือนวดก่อนเลยนะ
อ่ะนวดยังไงครับ
นวดค่ะนวดอย่างนี้
เป็นคอบ่าไหล่หรือว่าเป็นเท้าคะป้าจุ๋มคะ
ไม่ใช่นวดคุณไม่ใช่นวด
ค่ะ
อ๋อนวด
ไทย
หนูต้องนวด
นวดก็คือเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
กดไปเรื่อยๆก่อน มีความรู้สึกนุ่มแล้ว ปั้น ปั้นหลักการปั้นต้อง
หนูรู้สึกนุ่มตั้งแต่ตอนป้าจุ๋มให้มาเลยอะ
อืม ปั้น นี่เนียน เนียนไหมอ่า
นี่เนียนเนียนพอๆกับรักแร้หนูเลยไหม
อ่า
แล้วก็
ปึ๊บ
อ่า
กด
บี้ลงไป
ปึ๊บได้มาถูกไหมคะป้าจุ๋มคะ
อ่า แล้วก็ถูกค่ะ แล้วก็เอาตัวนี้ค่ะ ไส้วาง
แล้วก็เอาไส้นะคะทองเอกอบนะคะ
เอาไส้วาง
ค่ะแล้วก็เอาเฉพาะขอบขอบๆนะ
โป๊ะ แล้วก็เอาเฉพาะ
ค่ะ
นี่นะคะขอบขอบขอบอย่างเดียวนะ
ขอบๆปึ๊บ
หุ้มอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ ขึ้นแบบเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
หุ้ม
เกี่ย
หุ้ม
หุ้ม เกี่ยขึ้นเอางั้นดีกว่า
ขึ้นอ๋อหุ้ม
หุ้มให้ประมาณนี้ก่อน
เอามาห่มเอามาห่มมันลึกไปป่ะครับ
เอามาห่มอ้าวแล้วค่ะ
อ่า อย่างนี้ดีแล้ว เนี่ยพอได้อย่างนั้นเสร็จนะคะ
อ่า
ได้อย่างนั้นเสร็จนี่ค่ะ
ดีใจขึ้นมาเลย
ไม่ใจเลย เพราะว่าปกติงานฝีมือทำอะไร
เกี่ยตรงนี้ขึ้นมาบางๆ เอาเฉพาะขอบอย่างเดียว
อุ้ยของหนูของหนูใกล้ไปไหมครับป้าจุ๋ม
หนูว่าเยอะไปเลย
จริงเหรออ่ะหนูทำใหม่
ใช่เอา เอาออกไปหน่อยเอาออกไปหน่อย
ไม่หมายถึงตัวหนูอะเยอะไปเลยนะ
อะไรนะ
หนูจะนิสัยหนูอะเยอะไปเลยนะป้าจุ๋มบอก
อืม
พูดถึงขนมเขาพูดถึงขนมเขาหาว่าหนูนิสัยเรื่องเยอะอะค่ะ
อ๋อ อ่า
ประมาณนี้ได้ไหมคะป้าจุ๋มคะ
อ่าใช่ค่ะ แล้วก็เอาเอาเฉพาะตรง
แล้วก็
อ่าขึ้นมาใช่ใช่มือไม่ต้องสั่นค่ะ
อย่างนี้เหรอคะ อย่างนี้พุ่มลงไป
มือไม่ต้องสั่นค่ะ
ใช่
อืม
ป้าป้าจุ๋มเข้าใจ
เนี่ย
feel เหมือนแบบว่าเออเราทำเราทำช้าสุดแล้วเหมือนเป็นนักเรียนแบบหลังห้องที่แบบทุกคนไปไกลกันแล้วไหมคะนี่เด็กนั่งหน้าห้องทำเก่ง
ด้านนี้เราจะเก็บไว้จับจีบ อันนี้ใช้มือจับ จับโดยอะไร ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่า
แหนบถอนจักแร้
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
เขาเรียกแหนบช่อม่วง
อ๋อแหนบช่อม่วง
แหนบช่อม่ว ง
อ่
อื มนะคะ
มีมาตั้งแต่
นี่
ดึกดำบรรพ์เลย
ดึกดำบรรพ์ใช่ค่ะ ที่ใช้ทำอุปกรณ์ขนมทุกอย่าง
อ๋อ
เอาแล้วอันนี้แรกอันนี้แรกตื่นเต้นละ
แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเคยเห็นแบบนี้เพราะว่าเขาจะใช้พิมพ์อ่า
อ่า อืม
เราจะใช้ด้านแหลม
ค่ะ
จับแบบนี้
ฮะใช้ใช้ด้านแหลมจับขึ้นมาให้ได้เป็นแบบนี้เหรอครับป้าจุ๋ม
จับแบบนี้ ใช่ค่ะ ใช่
มันจะจับยังไงอะป้าจุ๋ม
จับได้สิคะ
เออ
อ่า เกสรเขาเป็นรูปอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก
รูป TikTok เหรอครับ
อ๋อเหรอฮะ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อ่า ต่อไปเลยค่ะ ถูก อ่า ไปเรื่อยๆค่ะ มืออย่าสั่น มืออย่าสั่น
ป้าหนูหนูเก่งมากเลยค่ะ
เล็กอ่าเยี่ยมเยี่ยม
นี่หนูได้ไหมได้ไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวยสวยเห็นไหมดอก
เสร็จแล้วพอเราจะไป
ฮะ
แรก
นี่
เออ
นี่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 
นี่เอ
อืม อาต่อไป
อ สว่ยงามนี่เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เย้ เสร็จแล้วขนมเมนูแรก
เดี๋ยวต่อไปเป็นทองเอกมะลิ
รีบเอาออกไง
ทองเอกมะลิ
อ่าทองเอกมะลิ
แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง
ซึ่งคล้ายๆกันเหรอคะ
คล้ายๆกันแต่จับหลักการจับจะไม่เหมือนกัน อันนี้เสน่ห์จันทร์
อืม โอเคค่ะ
เสน่ห์จันทร์
อ่ะเราทำทองเอกมะลิก่อนอ่าอันนี้จะมีไข่แดงของไข่ไก่ค่ะ
เออคนละหนึ่งอัน
คนละหนึ่ง
นี่นวดอย่างนี้เหมือนเดิม
นวด นวดกดแรงๆเพื่อให้มันนุ่ม
คือเราเรานวดเพื่ออะไรอะคะ
เราปั้นเพื่อ
เวลาเคี้ยวจะได้ติดฟัน
อ่า เนียน
เนี่ย
เนียน เนียนเนียนอ่าทำด้านหนึ่งให้เรียบ
นี่
โดยการเอาไปวางกับจานแล้วก็กดเบาๆ ค่อยๆหมุนไป
อ๋อ แบบอย่างนี้ แล้วทำยังไงต่อคะ
อ่า เมื่อกี้นี้เราใช้ทาง
ปึ๊บ
นี่เป็นอย่างนี้แหละ
ด้านแหลมนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า ทีนี้มะลิเราจะใช้เอียงมานิดนึง
เอียงมานิดน
เอียงนิดนึง เอียง
ึง
นี่เราเราเราจับแบบจับดินสอเมื่อกี้เมื่อกี้อย่างนี้
นิดนึง จับดินสอ อย่างนี้
อ่า นะคะ
เอียงนิดนึง หยิบ
บีบ
บีบ แล้วก็เอียงนิดนึง
บีบ
ขาด
นี่ขาดแล้วเหรอ
ขาดแล้ว
สลับกันค่ะ
นี่ได้ไหม
แกะ
ไปแป๊บนึงภูมิข้ามไปสามเหลี่ยมเลยเหรอ
อู้ อู้ อู้ตรงนี้ยังไม่ขึ้นกีบ
ภูมิ เออ
เนี่ยชั้นนี้ชั้นนี้ยัง
ไม่มีอันไหนขึ้นกีบเลยอ่ะ
ฉันนี้
หายไปได้ไง
มันมือมันกดไปด้วยตอนมันหมุนไปอะมือมันกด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 ไปเรื่อยๆอ่ะ
โชว์โชว์
หายอ่ะ หายอ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้
ดอกมะลิ
โอ้
แน
โอ้
นี่
โอ้
่
มีลูกส่งลูกมาเรียนกับพวกผมได้นะครับ
หึกะยังยังมั่นใจอยู่อีกเหรอ
สอนเลย เรามันต้องสอนเลย
เออ
อ่าทองเอกมะลิเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเค ค่ะ
ครับ
ต่อไปเสน่ห์จันทร์ค่ะ
เสน่ห์จันทร์
เหมือนเดิมค่ะ นวด อันนี้จะนวดนานๆนี่อย่าให้มีรอยแตกนะ
เหรอ
ห้ามมี
เพราะ
คะ
รอยแตก
เสน่ห์อยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้ามีรอยแตกเสน่ห์หายไปแล้ว
อ๋อ
ต้องเนียนต้องเนียน
อันนี้น่าจะง่ายหน่อยเพราะว่าไม่ต้องขึ้นกีบอะไรแหละ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เออ นี่ไงขึ้นกี่ไปเนี่ย
ก็นิดเดียวไง
แต่ก็ยังจับจีบอยู่
นิดเดียวไง
ปั้น
นวดปั้นแรงๆไหมคะ
นวดแรงๆกดแรงๆเลยค่ะน่าได้เนียนเห็นไหมคะ เนียนปั๊บนิ้วชี้กดลงไปให้คล้ายๆ โดนัทอืม
อ่า
นี่ไม่มีแตกเห็นไหมคะ
นิวคันที่นิวคันที่
เห็นไหมคะ ไม่มีแตก
โดนัทยังมีรู
อื
้
มอ่า
ใช้นิ้วไหนนะคะป้าจุ๋มคะ
นิ้วชี้ค่ะ กดลงไปค่ะ
ตื่นเต้นมาก เล็บป่ะป้าจุ๋ม
ไม่เป็นไร
แตะ
พอแตกไหม้
ขาง
นิดนึง
มีเหรอ อ้าว กดกดกด โอ้พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวแตกแล้วต้องปั้นใหม่นะ
อ่า
อ่าแล้วก็เอาขึ้นไปแปะข้างบน แล้วเราก็จับเหมือนเดิมค่ะ จับจีบ
เจ็ด
เจ็ดว้าว
โอ้อ๋อเจ็ดพอดีครับ แต่ว่ามันชิดๆกันไปหน่อย
อ่า มันทรงมันแปลกๆ
เอ้ยภูมิ
ทรง
อ่ะ
ภูมิทรงแปลก
มันแปลกปะ ทรงมันแปลกปะ
ภูมิ
แปลกค่ะแปลก
ทรงมันแปลกใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวภูมิปั้นใหม่
ใช่ เอาตัวเล็กอ่า
มันต้องอย่างนี้
อ่ะโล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 ะ
นี่ ต้องเอาคั่วเขาด้วย ยังกินไม่ได้ทำคั่วเขา
เขาก็เขาหมุนลงไป
อ่า แค่เนี่ย เห็นเหลืองๆพออ่าเสร็จแล้วอ่า
เออเห็นแล้ว
เห็นแล้วนั่นแหละอ่าทานได้แล้วอ่ะแจกถ้วย
อ่ะ
อ่า
เจ็ด
สวยงามทำคั่วทำคั่วด้วย
พอดี
อ่า
อ่า
ทานได้แล้ว
โอเค
คั่วหลุดแล้ว
กลัวหลุด
ต่อไปทำกระทงกันแบบนี้นะคะ
ใช่ อันนี้ส่วนที่หนึ่ง
ด้านตัดอยู่ข้างนอกก็อย่างนี้อ่า
ใช่ อ่า แล้วก็อันนี้ก็สอดใต้ด้วยตักกัดกลัดแบบนี้ หรือแบบนี้ก็ได้
กัดนะครับ
ไม่
กัดไหม
มาไม่กัด
กรัด
อ๋อกลัดกลัด
มานี่กัดอย่างนี้กัดอย่างนี้จะง่าย
อ่ะนี่
เดี๋ยวของป้าป้าจะโชว์ของป้าเอง อืมอร่อย
สวย อร่อย อร่อยอยู่แล้วค่ะ แต่ไม่สวย แต่ไม่สวย ที่พวกหน่วยทำสวยงามมาก โอเค เรียบร้อย ซื้อกินเองดีกว่า ซื้อกินเถอะ มันเห็นไหมขนมไทยมันมีความประณีตแบบ
ยอมจ่ายไปเถอะ
เออ เนาะ
เพราะกว่าจะทำได้แต่ละอย่าง ที่ที่สองของวันนี้เราอยู่ที่ไหนเจนนี่ปะนัน
บ้านเพื่อนค่ะ บ้านเพื่อน Creative Space ใช่
เออ Creative Space
ไหมอืมวันนี้อย่างที่บอกเออเราจะมาทำเสื้อกอดกันนะคะไปไปทำกัน
วันนี้เราจะมาทำ ไป
เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเลือกเสื้อกันหน่อย
ป่า
ไปนี่เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องเลือกเสื้อก่อนนะคะ ใช้เสื้อที่เราจะเอาไปทำเสื้อกอดกันนะ เออ M กำลังพอดี M กำลังพอดี ใจมาคืออยากได้อยากได้เสื้อยืดคือรู้แล้วว่าที่นี่ที่นี่มีเป็นแบบเป็น
Oversize
crop ด้วยมีชายหญิงมีเป็นเป็นเป็น
ชายหญิง
crop มีเป็นเสื้อ crop ด้วยแต่ว่า
เสื้อเด็กหรือเปล่าครับเนี่ย
มาเออเออผู้หญิงไง
อ๋อเป็น M ผู้ชายหนึ่งแล้วก็
ของ
L ผู้หญิงหนึ่งครับ
ไป
ไป
ไปทำเสื้อกอดกัน ไป
เออ ไป
เรียบร้อยแล้วมาทำเสื้อกอดกันจ้ามา
กรรมวิธีต่อไปคือ
เราต้องเลือกสีใช่ไหมคะ ซึ่งสีเนี่ยขึ้นอยู่กับคนอันนี้พูดอย่างนี้
อ่า เราไปเลือกสี
เราทำอ่ะคือเราลงสีเพื่อให้สีในมือเราไปไปเกาะอยู่ที่เสื้ออีกคนนึงใช่ไหมเราต้องเลือกให้อีกคนนึงว่าสีนั้นจะเหมือนภูมิอยากได้สีอะไร
ใช่เลือกให้
ก็ต้องมาอยู่ที่มือฉันใช่ไหม
อ่า อ่า
โอเค ได้กี่สีคะ
ได้ ไม่มีจำกัดเลยครับ ไม่มีจำกัด
จริงมันเนี่ย ฉันต้องเลือกให้ภูมิ
ใช่
สีภูมิ สีอะไรจ๊ะ
สีเขียว
สีเขียวสีอะไรอีก
สีม่วง เอ้ยมีสีดำไหมเออสีดำมาก็ได้
สีดำนี่เหรอ
เออ
โอเค ของภูมิได้แล้ว
เออ
ไปของฉัน
ไปได้ละ ฮะ
ให้กูเลือกก่อน
อ๋อ
เหลืองโอเค เอาเหลืองชมพู ฟ้าเออเอาฟ้ามาด้วย แล้วก็แดงตรงนี้แดงมีตรงนี้
อ่ะโอเค
แล้วส้ม เอาส้มนี้แม่เอาส้มจ๋านี้อ่าจบอ่าเอาส้มนี้โอเคโอเค
เออ
ไม่ต้องถอนหายใจเออเอาส้มนี้แล้วก็แดงของฉันมีแดงด้วยนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปนั่งทำกัน
อ่ะ ไป กดปักแล้วค่อยดึงออกมาอ่า
ไหนไหนขอดูหน่อยภูมิขอดูขอดู เฮ้ย ได้
นะฮะมันก็เดี๋ยวดู
นี่ลายเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนี่ซึ่ง
ด้านหลังเรียบร้อยก็จะเหลือด้านหน้าที่ยังโพลนๆยังล้นๆอยู่
ระหว่างระหว่างที่ นุ่นนี่คือเลอะไปแล้วทำเลอะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแบบกบได้ มา เรานั่งทำกันต่อจ้ะด้านหน้าจ้ะหนึ่งสอง
ไป ลงเลย
สาม
ปึ๊บ
สิบเอ้ย สวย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 
ถ่ายถ่ายพลังปานเหรอ
กำลังลมปานมา ต่อไปสี
น้ำเงิน สีมันร้อนหรือมือร้อนอ่ะ
ไม่ได้
อ๋อ
เอ้ยสวยสวยสวย
เฮ้ย
ดูดูดูฝีมือดู
นี่
เอ้ยได้น่ารัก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 ได้โอเค เดี๋ยวเราจะแต่งเติมกันอีกสักนิดนะจ๊ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเราต้องกอดกันอย่างน้อย 20 วิเพราะอะไรโอเค
เพราะอะไร
มาเรามาพูดถึงการกอดกันดีกว่านะคะอ่ะ
พูดถึงเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการกอดแล้วกันเนาะ
ใช่ การกอดเราก็รู้อยู่แล้วเนาะว่ามันแบบดีต่อความรู้สึกอะไรต่างๆนะจ๊ะซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วนะคะ
เออ ใช่
ว่ามันดีต่อใจแล้วดีต่อกายจริง ๆนะคะโดยนักจิตวิทยาเวอร์จิเนียซาเตอร์นั่นเองซึ่งการกอดนะคะ
เออ เวอร์จิเนียซาเตอร์
นอกจากจะทำให้แบบร่างกายอบอุ่นแล้ว
ใช่
ยังมีประโยชน์เหล่านี้อีกค่ะหนึ่ง
มีประโยชน์ย่อยออกมาอีก 6 ข้อที่เรายกมา
ค่ะ
เออข้อที่
อ่ะ
1 เขาบอกว่าช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยดีขึ้น
เพราะว่าเขาจะช่วยให้คนที่อยู่ในภาวะเครียดเนี่ย
เออ
ลดความรุนแรงของความเครียดแล้วก็อาการป่วยลงนะจ๊ะการกอดก็จะช่วยได้สองคือ
ใช่ เขาบอกว่าการกอดหรือการสัมผัสเนี่ยสามารถเพิ่มฮอร์โมนออกซิโทซินได้เออ
ออกซิโทซินนะคะ ช่วยทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ปลอดภัยนั่นเองอื่สามนะคะ
ใช่ ใช
ช่วยทำให้สุขภาพหัวใจเนี่ยดีขึ้น เพราะว่าเวลาเรากอดเนี่ยฮอร์โมนออกซิโทซินเนี่ยมันจะหลั่งออกมา
เออ
ซึ่งจะช่วยลดกับระดับความดันโลหิตนั่นเองอ่ืม
ใช แล้วก็ข้อที่ 4 เขาจะบอกว่าช่วยให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยผ่อนคลาย
เออบรรเทา
ลดอาการเจ็บปวดได้ด้วยเออ
ถูกต้อง แล้วก็ห้านะคะ
น่ะ
การกอดเนี่ยจะช่วยลดความกลัวนั่นเองอ่าและสุดท้าย
อา และข้อที่ 6 ข้อสุดท้าย เขาบอกการกอดเนี่ยจะช่วยเพิ่มความสัมพันธ์อันดี ไม่ว่าจะเป็นกับครอบครัวกับเพื่อน
ค่ะ ใช
กั่บพี่ กับน้อง
อืม
กับคนรักได้หมดเลย
ใช่ถูกต้องกอดกันไว้นะคะ
เพราะว่า กอดกันไว้แล้วไปด้วยกัน
โอ้ เสร็จแล้วนะคะ กิจกรรมที่บ้านเพื่อนคาเฟ่ at
ใช่
Creative Space นะคะ ซึ่งจริงๆ แล้วมันมีอีกเยอะมาก วันนี้เอาจริง
สนุกมากตั้งแต่เช้าแล้วก็บ่ายที่นี่
เออเป็นแบบ
เออ
เป็นกิจกรรมกิจกรรมสำหรับแบบเออวันชิลๆหนึ่งวันนะคะ ถ้าใครมีมาได้เลยทั้งตั้งแต่ตอนเช้าที่บ้านไม้ชายคลองนะคะ
ใช่
ซึ่งเออไปทำแบบมีกิจกรรม
เออ ไข่เค็ม เอยปั้น
ไข่เค็มใบเตย
ปั้นขนมไทยมงคลเออไหนจะมีย้อมผ้าอีกนะ
ปั้นขนมไทยมงคลซึ่ง อันเนี้ย
มีย้อมผ้านะที่เราไม่ได้ทำมีย้อมผ้า
ใช่จริงมี มีย้อมผ้ามีตัดผมฟรีมี
เออ มีตัดผมฟร
มีนวดด้วียมีให้นวดแล้วก็มี
เออมีนวดด้วย
มีกิจกรรมอื่น ๆ อีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มีเพมีมีมีทำเล็บด้วย
เออ
เออ
เยอะแยะมากมายแล้วก็มาต่อกันที่นี่นะคะที่เออบ้าน่
ใช่บ้านเพื่อนคาเฟ
เพื่อนคาเฟ่ Creative Space นะคะอยู่ฝั่งธนเนาะฝั่งธน
and Creative Space โซนตลิ่งชันจรัญสนิทวงศ์เนี่ยมากันได้เลย
เออ ใครรู้สึกว่าเอออยาก relax อยากผ่อนคลายอะไรเงี้ยมาได้เลย แนะนำของที่ขอบคุณ
ใช่ เอออ่ะ
บ้านไม้ชายคลองนะคะแล้วก็ขอบคุณบ้านเพื่อนคาเฟ่ and Creative Space นะคะ
ขอบคุณบ้านไม้ชายคลองขอบคุณบ้านเพื่อนคาเฟ่แอน ใช
ข่อบคุณค่ะ
ขอบคุณทั้งคู่เลย ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนกับ MEPOOM ทางช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ของ Jennie Panhan ทุกวันพุธเป็นพุธเวลา2ทุ่มนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ
ไปแล้ว วันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
น่าเชื่อเลยตัวจริงตัวเล็กนิดเดียว
ครับ ไม่น่าเชื่อเลยเหรอคะแม่คะคะ
ชอบดูรายการเนี้ยพี่ชอบดูไม่เห็นตัวจริงเฮ้ยพี่จำได้เลยนะเนี่ยตัวจริง
เพราะไง ยังไงคะในตัวจริงเป็นไงคะ
สวย
ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหม
ไม่น่าเชื่อใช่
ไม่น่าเชื่อว่าจะสวยเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ทำแล้วเสื้อกอดรู้สึกว่าฮิวใจตัวเองนะละรู้สึกรู้สึกรู้สึกคุณคุณแม่ฮิวใจหนูแล้วหนู happy แล้ว